บ้านเดี่ยวสไตล์คาเฟ่ feel เขาใหญ่ต้องบอกเลยว่าที่นี่ราคาดีแล้วอยู่ที่ทำเลรังสิตคลองสามบ้านหลังนี้อยู่โครงการวรารักษ์รังสิตคลองสามเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านหลังใหญ่มากมาในพื้นที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา และข้อดีเลยสำหรับใครที่รถเยอะนะคะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ถึง สาม คันเลย และประตูรั้วยังเปิดได้ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวาจะจอดฝั่งไหนก็ได้ และ detail บ้านหลังนี้เขาน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นไม้กั้นระแนงอะไรต่างๆนะทุกคนเขาทำมาให้เลยเรียบร้อยและในบ้านบอกเลยว่าสีโทนอบอุ่นมากๆ ทำผนังติดคิ้วไว้ให้เลยเรียบร้อยสำหรับใครที่จะเอาทีวีขนาดใหญ่ ห้าสิบถึงหกสิบ นิ้วมาได้เลย และยังไม่พอแค่นั้นเขายังเปลี่ยนข้างบ้านให้เป็นมุมรับวิวอีก กระจกรอบบ้านทำให้ดูทันสมัยและหรูหรามากขึ้น หรูมากห้องครัวเพราะว่าเขาใส่ไฟซ่อนไว้ให้ด้วย โซนห้องครัวมีห้องน้ำด้วยนะทุกคนใครที่แบบว่าญาติเยอะไม่พอนะคะ บอกเลยว่าโซนนี้ก็ทำไว้ให้แถมยังบิวตู้วางของมีกระจกแบบน่ารักน่ารักให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ ใครของเยอะก็วางได้เลย และใครที่เป็นพ่อครัวแม่ครัวทำอาหารกินฉุนมากๆบอกเลยว่าข้างๆบ้านนะคะเขาทำกระจกบานเลื่อนแล้วก็มีมุ้งลวดให้แบบนี้ด้วย สามารถระบายกลิ่นฉุนของอาหารได้ดีเลย และโซนหลังบ้านตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกนะทุกคน แล้วบอกเลยว่าเขาทำให้เหมือนมุมถ่ายรูปในคาเฟ่เลยอะและทั้งบ้านหลังนี้นะทุกคนสามารถเดินได้รอบบ้านเลย และภายในบ้านนะคะมีถึงสามห้องนอนและนี่คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะทุกคนบอกเลยว่าเพดานสูงโล่งโปร่งมากๆและห้องน้ำที่นี่ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดามากๆค่ะทุกคนใครที่ชอบความคุ้มค่าต้องบอกเลยว่าหลังเนี้ยใช่เลย ห้องน้ำออกแบบให้ใหม่บอกเลยว่าตอบโจทย์กับคนยุคใหม่มากๆและยังแยกโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจน ลงตัวมากๆสำหรับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่หลังนี้ใครที่มีครอบครัวใหญ่และรถเยอะสามารถมาลงหลังนี้ได้เลย วิวดีบรรยากาศดีเพื่อนบ้านน่ารักและบอกเลยว่าโครงการนี้สะอาดมากแปลนบ้านจัดสรรได้ดีสะดวกสบายในการเดิน ใครที่สนใจบ้านหลังนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ ไปดูกันว่าเขาเรียกหลังนี้ว่าอะไร
ฟ้าใสขอนิยามบ้านหลังนี้ให้คือบ้านดาราค่ะ